ลานตาไปหมดด้วยชุดขี้เผานะครับ ชุดขี้เผา เฮ้ย ใส่เสื้ออะไร อ๋อ ทีมชาติไทยนะ
แม่แม่หนูไม่ซื้อให้
ถ้าถ้าชุดลิเวอร์พูลนี่หยุดหยุดนะ ชุดลิเวอร์พูลนี่ตายเลยนะ บอกให้ผิดใจกันเลยนะ เฮ้ย ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ มีเสื้อแดงอะไรใส่มาเลย เออ ไม่ต้องซื้อ โอ้โหกำมวยนี่ค่ะกำมวยนี่ค่ะ <laughs> เน่เดี๋ยวหาว่าครูใส่เสื้อซ้ำตัวใหม่นะ ตัวใหม่นะ
ทักยัง
ไม่ไม่ต้องซัก
ยี่
ไม่ต้องซัก ไม่ต้องซักทำไมอ่ะก็ยังไม่ได้ใส่
ถึงจะไม่ เสื้อแบบอันนี้แต่ก็หนาว
<laughs> เออหนาวไป
อากาศเป็นไงบ้าง
คนจีนนี่ คนจีนอยู่จังหวัดไหน
ยูสุริน
อยู่สุรินทร์รินพันธ์กันเลยนะ คนจีนอยู่จังหวัดอะไรนี่
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ <laughs> คนคนจีนนี่อยู่จังหวัดไหนคนจีนน่ะ
ใช่
หนองคาย โอ้ คนจีนอยู่จังหวัดไหน
น้องค่ะ
หนองคาย <laughs> ตายแล้วคนจีน คนคนจีนอยู่จังหวัดไหนนี่คนจีน
พิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลก คนจีนพิษณุโลก คนจีนจังหวัดไหนล่ะ
กด
สกลนคร <laughs> คนจีนอยู่จังหวัดไหนนี่
อยู่นครราชสีมาค่ะ
นครราชสีมา คนจีนโคราช คนจีนอยู่จังหวัดไหนนี่
ลำปางค่ะ
ลำปาง คนจีนลำปาง วันนี้ธีมจีนนะทุกคน เฮ้ยเล่นเพลงชาติจีนนะเว้ย เล่นเพลงชาติจีนได้เปล่า เออ เล่นเพลงชาติจีนนะไอ้ก้าวนะ หนูทำดีมากลูก เนี่ยน้องวันใหม่ น้องแว่นเขาทำดี พวกเองนะพวกไม่ดี พวกไม่รู้จักใส่เสื้อแมนยู ใส่เสื้อแมนยูเท่ากับเป็นคนดี